ร้อยเรื่องไทยแลนด์ วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จไปยังตำบลนาว่า จังหวัดนครพนม ในครานั้นได้มีราษฎรนำผ้าไหมทูลเกล้าถวาย ซึ่งเป็นที่พอพระราชฤทัยอย่างยิ่ง เนื่องจากผ้าไหมมีลวดลายสวยงาม จากนั้นได้มีรับสั่งให้ราษฎรทอผ้าไหมเพิ่มขึ้น และได้เริ่มมีการส่งเสริมให้ราษฎรทอผ้าไหม เสริมรายได้ยามว่างเว้นจากการทำนา ต่อมามีราษฎรสนใจเข้าร่วมทอผ้ากันมากขึ้น จึงได้จัดตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าไหมในพระบรมราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ซึ่งถือเป็นกลุ่มทอผ้าไหมแห่งแรกของประเทศไทย และนี่คือร้อยเรื่องไทยแลนด์